วันนี้เรามีนิทานดีๆมานำเสนออีกแล้วนะ ขอเชิญรับฟังกันได้เลย
นิทานเรื่อง สองพี่น้องกับต้นไม้วิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสองพี่น้องชื่อมานีและมานะ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มานีเป็นพี่สาวที่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนมานะน้องชายกลับเป็นคนเห็นแก่ตัวชอบแกล้งเพื่อน วันหนึ่งขณะที่มานีเดินเล่นในป่า เธอพบคุณยายคนหนึ่งกำลังหิ้วของหนักๆมานีจึงเข้าไปช่วย "หนูช่วยคุณยายถือของนะคะ" คุณยายยิ้มและกล่าวขอบคุณ เมื่อถึงบ้านคุณยายท่านบอกว่า "เจ้าช่างใจดีจริงๆ นี่คือเมล็ดวิเศษปลูกมันไว้ แล้วมันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่จะให้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ" มานีนำเมล็ดกลับบ้านเล่าเรื่องราวให้มานะฟัง มานะอิจฉาจึงรีบไปหาคุณยายทันที เขาแกล้งทำเป็นช่วยท่าน แต่พอได้เมล็ดมาก็รีบวิ่งหนีโดยไม่ช่วยจนจบ ทั้งคู่ปลูกเมล็ดในสวนหลังบ้าน ผ่านไป1 สัปดาห์ต้นไม้งอกขึ้นมา มานีขอให้ต้นไม้ช่วยให้คุณพ่อหายป่วยและขอขนมไปแบ่งเพื่อน วันรุ่งขึ้นคุณพ่อก็หายดีและมีขนมอร่อยๆมาให้เธอแบ่งปัน ส่วนมานะเขาขอเงินและของเล่นมากมาย ต้นไม้ให้ทุกอย่างตามที่เขาต้องการ แต่แทนที่จะแบ่งปัน เขากลับเก็บไว้คนเดียวและล้อเลียนเพื่อนๆที่ไม่มี วันหนึ่งหมู่บ้านประสบภัยแล้ง ทุกคนขาดแคลนอาหาร มานีจึงขอต้นไม้ช่วยให้ฝนตกและมีอาหารพอกินทั้งหมู่บ้าน ต้นไม้ก็ช่วยเหลือ ทุกคนจึงรอดพ้นจากความอดอยาก และรู้สึกขอบคุณมานีมาก มานะเห็นทุกคนยกย่องพี่สาว จึงขอต้นไม้ให้เขามีอำนาจ เพื่อจะได้สั่งให้ทุกคนทำตาม แต่กลับไม่เป็นผลต้นไม้บอกว่า ข้าให้ได้เฉพาะสิ่งที่เจ้าทำเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร มานะเสียใจที่ไม่ได้ดังใจจึงโกรธและผลักต้นไม้ ทำให้ตัวเองหกล้มเจ็บ เขาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและอาย มานีเห็นเข้าก็รีบมาช่วย พร้อมกับกอดน้องชาย "ไม่เป็นไรนะพี่อยู่ตรงนี้แล้ว" มานะสำนึกผิด "พี่มานีครับผมขอโทษที่ผ่านมาผมเห็นแก่ตัวมาก ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดีและช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนพี่ครับ" ตั้งแต่นั้นมามานะก็กลายเป็นเด็กดี เขาและพี่สาวใช้ต้นไม้วิเศษช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้หมู่บ้านอยู่อย่างมีความสุข เพราะทั้งคู่เข้าใจแล้วว่าการทำความดีนั้นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆเข้าใจว่า การทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นนั้น จะทำให้เรามีความสุขและได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย